สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Factory News ครับ ข้อมูลข่าวสารรอบโลกสำหรับอุตสาหกรรมการผลิตครับ ผมธีระกิติธีระพรชัยครับ มาที่ข่าวแรกกันครับ เป็นการค้นพบวิธีการใหม่ที่ช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถหยิบจับวัสดุที่มีเนื้อสัมผัสแบบอ่อนนุ่มได้ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยจะเหมาะกับการหยิบจับวัสดุที่มีเนื้อแข็งแล้วก็คงตัว แต่กับวัสดุที่มีความยืดหยุ่น มีความคงตัวที่ค่อนข้างน้อยครับ จะเป็นปัญหาสำหรับหุ่นยนต์เพราะว่าการประเมินแล้วก็การคำนวณเนี่ยทำได้ยากมากครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้ครับได้มีงานวิจัยร่วมจาก 3 สถาบันครับ จาก MIT จาก Carnegie Mellon แล้วก็ University of California ได้ร่วมกันพัฒนา framework ที่ทำให้หุ่นยนต์สามารถที่จะหยิบจับวัสดุที่มีความอ่อนนุ่ม แล้วก็มีความคงตัวต่ำได้ และวัสดุที่นำมาใช้ในการทดลองครั้งนี้ก็คือแป้งพิซซ่าครับ ซึ่งต้องอาศัยทั้งแรงกด แรงดึงเพื่อทำให้แป้งพิซซ่านี่มีความนุ่ม แล้วก็มีความเนียนให้ได้มากที่สุดครับ ส่วน framework ที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือระบบเรียนรู้ที่ชื่อว่า Diff Skill ครับ โดย Diff Skill นั้นจะมีอัลกอริทึมตัวหนึ่งที่ตั้งชื่อว่า Teacher หรือว่าครูทำหน้าที่หาวิธีในแต่ละขั้นตอน เพื่อให้หุ่นยนต์ปฏิบัติงานได้สำเร็จ จากนั้นจึงทำการฝึกฝนโมเดลที่ตั้งชื่อว่านักเรียนหรือ Student นั่นเองครับ โดย Student นั้นเป็น Machine Learning ที่เรียนรู้ว่าในแต่ละกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายนั้น จะต้องเลือกทักษะใดมาใช้และจะใช้ทักษะเหล่านั้นอย่างไร ซึ่งระบบใหม่นี้เนี่ยยังสามารถที่จะประยุกต์ใช้งานกับภารกิจอื่น ๆ ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นการป้อนอาหารผู้ป่วย หรือว่าการอาบน้ำให้ผู้ป่วยนั่นเองครับ ข่าวถัดมาครับบริษัท Stratasys ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการพิมพ์โพลิเมอร์ได้ประกาศการขยายตัวโครงการพันธมิตรซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า GRAB CAD ครับ โดยในครั้งนี้ก็ได้พันธมิตรใหม่ 2 รายครับ ได้แก่ Oqton ครับ ซึ่งเป็นบริษัทระบบปฏิบัติการการผลิตแบบคลาวด์ร่วมกับ Riven บริษัทด้าน Digital Manufacturing ครับ โดยโครงการพันธมิตรซอฟต์แวร์ GRAB CAD นี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของแพลตฟอร์มการผลิตแบบเติมวัสดุที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยได้รวมเอาแอปพลิเคชัน แล้วก็ซอฟต์แวร์จากพันธมิตร Third Party ครับนำเสนอในรูปแบบ SDK หรือว่า Software Development Kit ครับ ซึ่งเป็นชุดพัฒนาซอฟต์แวร์บนแพลตฟอร์มเปิดระดับองค์กรที่สามารถทำการเชื่อมต่อ 2 ทาง ระหว่างเครื่องพิมพ์ 3 มิติที่ทำการผลิตแบบเติมเนื้อวัสดุ และแอปพลิเคชันขององค์กร รวมเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมแบบ 4.0 ที่เปิดกว้างขึ้นมากกว่าเดิม โดยแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ระบบคลาวด์นี้จะใช้ประโยชน์จากปัญญาประดิษฐ์ในการทำงานซ้ำๆให้เป็นอัตโนมัติยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ระบบ IoT ในการควบคุมการผลิตแบบครบวงจร โดยผู้ใช้สามารถที่จะสร้าง Live Dashboard แล้วก็สร้างรายงานได้ด้วยระบบอัตโนมัติ และทำการควบคุมการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพื่อให้การส่งมอบสินค้านั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ซอฟต์แวร์ของ Riven ที่ใช้ข้อมูลสภาพความเป็นจริง 3 มิติจากสแกนเนอร์และอัลกอริทึมนั้นยังสามารถเร่งปริมาณการผลิตด้วยความแม่นยำสูงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย ข่าวถัดมาครับยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยี Additive Manufacturing ครับโดยบริษัท Sigma Labs ซึ่งเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ได้ลงนามความร่วมมือกับบริษัท AMFG ครับผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ MES สำหรับการผลิตแบบเติมเนื้อวัสดุโดยมีเป้าหมายร่วมกันในการขยายขอบเขตโซลูชันแล้วก็จัดหาโซลูชันด้าน AM ที่ช่วยตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้ดีที่สุดครับความร่วมมือครั้งนี้เป็นการรวมเอา MES หรือ Manufacturing Execution System และระบบตรวจสอบระหว่างผลิตหรือ In Situ Monitoring System เข้าด้วยกัน ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานซอฟต์แวร์ของ AMFG และ Sigma Labs รวมถึงบริษัท OEM ต่างๆ ได้รับผลประโยชน์มากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น การทำให้ Workflow การผลิตทั้งหมดนั้นเป็นแบบอัตโนมัติ การดูข้อมูลได้แบบ Real Time รวมไปถึงการเก็บข้อมูลเพื่อเรียนรู้คุณสมบัติของวัสดุ และทำการจำลองการผลิตได้ในอนาคตเป็นต้น นอกจากนี้คุณสเวน ฮินริกส์ครับหัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาด้านเทคนิคของ AMFG ยังได้กล่าวไว้อีกว่าแม้ในโซลูชันที่มุ่งแก้ปัญหาแบบเฉพาะจุด ก็ยังสามารถเอื้อประโยชน์ให้กับระบบอื่นๆได้ หากข้อมูลระหว่างระบบนั้นมีการไหลอย่างอิสระ และถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกระบวนการทั้งหมด ถือได้ว่าเป็นการร่วมงานกันด้วย Data Management ที่สร้างโซลูชันแบบ end to end ที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้าของทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับข่าวสุดท้ายครับเป็นผลกระทบต่อเนื่องจากโควิด -19 และการล็อกดาวน์ในหลายประเทศครับซึ่งทำให้ความต้องการเทอร์โมพลาสติกคอมโพสิตลดลงในหลากหลายอุตสาหกรรมครับ ยกตัวอย่างเช่นใน 2 เดือนแรกของปี 2020 ที่ผ่านมาครับบริษัท Boeing และ Airbus ไม่สามารถขายเครื่องบินลำใหม่ได้เลยแม้แต่ลำเดียวครับซึ่งส่งผลเป็นอย่างมากต่อความต้องการของคอมโพสิตที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับ และสถานการณ์นี้ก็ทำให้ธุรกิจเทอร์โมพลาสติกคอมโพสิตได้รับผลกระทบอย่างหนัก อย่างไรก็ดีครับผู้ผลิตเทอร์โมพลาสติกหลายรายได้ปรับตัวไปโฟกัสผู้ผลิตอุปกรณ์เกรดการแพทย์แทนยกตัวอย่างเช่นเทอร์โมพลาสติกเส้นใยยาวเสริมแรงและเทอร์โมพลาสติกเสริมเส้นใยต่อเนื่องสำหรับผลิตเครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์การแพทย์และดูแลสุขภาพอื่นๆครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวอย่างของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับแล้วก็หวังว่าสถานการณ์ก็จะคลี่คลายตามลำดับครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Factory News ในครั้งนี้ครับแล้วก็ติดตามกันได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับผ่านทาง YouTube Channel Factory Choice ครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ